สวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับก็กลับมาพบกับเกมที่ต้องจัดการเจ้าพวกหัวขโมยนะครับใน part นี้นะฮะเราก็มาต่อจาก part ที่แล้วนะครับเราก็ต้องไปจัดการเจ้าโจรที่อยู่ในห้องครัวนะครับแม่เข้ามาตีท้ายครัวชาวบ้านนะฮะโอเคเราจะไปต่อกันเลยใน part ที่สอง สอง สองไหนดูแซห้องนี้มีอะไร โอ้โอ เออเออคือว่า ทางบ้านฉันเมียกำลังจะคลอดลูกแม่ฉันป่วยเข้าโรงพยาบาลแถมฉันก็ ไม่มีตังค์ไปซื้อลูกอมฮอนมามาเคี้ยวนะ <laughs> แน่เพลงนี้เศร้าเงาหน่อยเหลือเกิน เอ่อ อันนี้อะไรเนี่ย cutting board เขียงเหรอ เขียงกับมีดไหม เอาได้ <laughs> เขียงกับมีด นี่ขึ้นเขียง ไหนเมียป่วยนะนี่ เดี๋ยวเอาให้เอามือวางวันนี้ จะวางหรือจะตาย ไม่ได้เออโอ้โห โอ้โหโอ้โหหนีก็ไม่ได้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อือหือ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 องคุลิมาน โอ้ นิ้วขาดตาย เป็นการตายที่ช่างเป็นเรื่องเศร้า และบรรเทาสมอง หรือบั่นทอนวะโอเคอันที่สองฮะ กาน้ำผสม กระทะ ผสมซิงค์น้ำไมโครเวฟ เตารีด อะไรเตาไฟ อ่าคลิกคลิก คลิก ผสมอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยโอ้โห โขกไปทีนี้ลอยลิ่งเลย แล้วนี่อะไรเนี่ยเหมือนเอาขวดน้ำยาที่อย่างไปต้ม ห้านาทีต่อมา เดือดแล้วเดือดเดือดเออ อุ๊ย ไม่เหลือแม้แต่ซาก โอ้ย ถ้ามันจะเถื่อนขนาดนี้เดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย electric cutter อุ๊ย เอ้า อ้าวมันไม่ได้ใจสอโอ้โห ทีนี้ที่กดไม่ได้นะ electric cutter ประตู ประตูเดี๋ยว แล้วกระทะมาจากไหนอุ๊ย ตบความ ตบความเอาโยนไปนู่นเลย เอา โยนลงบันได โโอ้ สี่สิบแปดชั่วโมงต่อมา เปิดสิไว้เปิดเปิด หนึ่งสัปดาห์ต่อมา ไอ้เปิดไอ้คุณหน่อย หนึ่งเดือนต่อมาโอ้ โอ้โหยังไม่ตาย นี่แน่ โอ้โห อืม อืมอืม ถ้ามันจะอึดขนาดนี้นี่ กูยอมกัดลิ้นตัวเองตายดีกว่า กระทะโอเคกระทะ ทำอะไรโอ้กระทะคู่อื้อตบหน้าตบซ้ายตบขวาตบซ้ายตบขวาหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง ตั้งฉาก โอ้โหหน้านี่บวมเป่ง กลายเป็น Angry Bird เดี๋ยว แล้วเปิดตู้เย็นทำไม อ๋อมีแค่นี้โอเค ถ้าดีนี่ <laughs> ท่าทางจะทรมานน้อยสุด ถุง ถุงต้องผสมยางทุยผสมเตารีดเครื่องปั่น ผสมซิงน้ำ ไหนนี่มีอะไร อ๋อเพชรไม่นะนั่นเป็นเพชรของเมียฉันนะ หายไปไหนแล้วเนี่ย เปิดอ๋อ โอ้โห เครื่องปั่น โอ้โหโอ้โหลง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 โอ้โหลงไปทั้งตัวเลยดีกว่าไหมเนี่ยเออ โลกนี้ยังมีคำว่าสงสาร แต่ว่าช้าไปนิดเดียว หายไปครึ่งตัวแล้วยังบอกนิดเดียว โอ้ เอ่อบลีชผงซักฟอก กับเอ่ออะไรดี ผงซักฟอกอ้าว เดี๋ยว เมื่อกี้ไปเอาอะไรมาอุ๊ย อ้าว เหมือนเอาไอ้นี่มาโดนอะไรได้เฉยเลย เอาเทใส่ซิงค์ อ้าว อ๋อผงซักฟอก ตายเถอะ เหลือแต่กะโหลก อือ อ่ะอันนี้ อึบอันนี้อย่างเดียว โอ้โห ปั๊มกิน โอ้โห อ้วกแตกตาย อ้วกแตกตาย โอ้พระเจ้าจอร์จ พระเจ้ากล้วยมันจอร์จมาก อันนี้มีชีสชีสผสมเตารีด ชีสผสมเตารีดผสมอะไรอีก ชีสผสมเตารีดผสมน้ำมัน เอ้าเอื้อ อ่ะเครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้าผสม น้ำยาซักผ้า อ่าครบสูตรแล้วกระทะนี่มาอีกแล้ว กระทะนี่กระทะทองแดงกระหอกแหลมแทงทุกวันทุกวัน เดี๋ยวเดี๋ยวลาก เอาเดี๋ยว ปั่น <laughs> ปั่นบริการปั่นถึงที่เอาใส่ กลัวไม่นุ่ม อืม สะอาดเลยทีนี้ กลายเป็นผีเหลือแต่หัว ไม่ต้องผวนด้วย เครื่องปั่น เครื่องปั่น กระทะมาอีกแล้วอือหือ สลบสลายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกนะปั่นอือหือ เสียงนี่แบบ อือ โอ้ย กลายเป็นผีไม่มีหัว พร้อมน้ำไวน์เลือดสด เหม็นหึงมาถึงนี่ อ่าไมโครเวฟ ผสมกับ ที่เจาะน้ำแข็งเตารีดมีด เครื่อง อะไรข้างบน นะเออไหลท่าเดิม ไมโครเวฟมาแล้วจ้า อึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะไปไหนเนี่ย ห้านาทีอีกแล้ว โอ้โหเสียง เสียงนี่มาแต่ไกล โอ้ เกิดอะไรขึ้น อือหือ มีบริการปลั๊กพ่วง อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวแกทำอะไรแกทำอะไรฉันแกทำอะไรเอาออกไปเอาออกไปเอาออกไป เอาออกไป อุ้ยอุ้ย โอ้ ตายคาไมโครเวฟ ผลิตภัณฑ์ใหม่จากเซเว่น เออ เตาแก๊สผสมน้ำมัน อ้อ ตั้งไฟอุ้ยโอ้ยฉีดใส่หน้า พ่นท่าวันนี้คุ้นๆเลยน่หยอดมายองเนสไปเลย เข้าเตาอบพร้อม กลิ่นนี่แบบโอ้ มีเดียมแร ทีนี้ไม่มีเดียมแรแล้วนี่ไหม้เลย โอ้โห ดีนะลิ้นไม่ไหม้ น่า ชาติหน้าเกิดมาจะได้ลิ้มรส
โอเค
อันนี้ตู้เย็น rolling pin นี่คืออะไรวะ ตู้เย็นกับที่เฉาะน้ำแข็ง มาอีกแล้ว อืมแน่ใช้ประจำห้านาทีต่อมา เออเอาไปใส่ไว้ในตู้เย็น <laughs> ผมนี่โผล่ขึ้นมาอ่ะสี่สิบแปดชั่วโมง เป็นไงมั่ง มีเสียงแกงแกงแกง อุ้ย โอ้โห น้ำแข็งคอตาย ตายแล้วครับอย่าทำร้ายอย่าโอ้โห เอา หัวยังไม่รู้สึก ฉันยังไม่ตาย ฉันยังคงหายใจ อ่า สวิตช์สวิตช์อะไรวะ แปะ สวิตช์ไฟเหรอเอาแต่เดี๋ยวกับดัก เดี๋ยวกับดักดูด กับดักดูดโอ้โห โอ้โห ยัง มีรับบริการเก็บซาก โอ้โหลงไปหมักเป็นปุ๋ยคอกเลยทีนี้ โอ้เชิด อันนี้คอมโบสามอัน ที่ขูดชีสเตารีดแล้วก็เข็มอืม อึ๊บ แทบแทบแถทำไมมันใจเย็นจังเลย อืม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยขูดขูดขูด อัฟโฟอัฟโฟ อือยังอีก โอ้ยจะเอาเตารีดมาเดี๋ยวเดี๋ยวมีบทมีบท คิดว่าเป็นปลาหมึกหรือยังไงเนี่ย โอ้โห หน้าตานี้แจ่มใส แจ่มใสตรงไหนวะเนี่ย Achievement Unlock นะ เราหาคอมโบในการฆ่าครบแล้วนะฮะโอ้โหน่าปลาบปลื้มใจมาก เหลือมีด มีดนี่เราใช้ยัง น่าจะยัง เฮ้ย เอ้ยอย่าอย่านั่นอะอะโอ้โหโอ้โหปักแขนเออ จื้ออือหืออือหือ อ้าวไม่โดน มีขำมีขำใส่พลาดอือหือไม่น่าขำ โอ้ ไส้ทะลักตาย ครบแล้วเย้ What โฆษณาเกมอะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย คลิก the button fast คลิกอะไรวะ หนึ่ง โอ้เดี๋ยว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  อึ๊บอ่า เหมือนต้องเหมือนต้องเล่นกับปุ่มต้องเล่นกับปุ่ม เออ อึ๊บงำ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 อุ้ยมีโจรสามคนก็ไม่บอก งำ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  แขนแขนแขน งำงำงำ เหลือเหลืออีก เหลืออีกสองคัดนี่แหละงำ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 กัดไส้แตกโอ้โหเหลืออีกหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งสุดท้ายแต่ว่ามันอือ อ้าว มาดิขู่ขู่จากงำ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  งับงับเงื้อ เย้ สิ้นสุดเสียที ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหนเกมจบแล้วฮะ โอเค ก็ โหดดิบเถื่อนกันมากเลยนะครับ เป็นไงกันบ้างฮะสำหรับการฆ่าหัวขโมยที่เข้าบ้านมาอย่างเหี้ยมโหดนะครับ โอเค ก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ แล้วก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม Thank you teacher บ๊ายบายจ้า